มูลนิธิร่วมกตัญญูได้นำร่างของมนตรีจิงโจ้อายุ สามสิบ ปี ซึ่งเป็นคนงานขับเครนบนยอดตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่พังถล่มมาถึงบ้านเกิดที่บ้านโนนก่อ ตำบลโนนก่อ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา ท่ามกลางบรรยากาศความโศกเศร้าของครอบครัว ญาติและชาวบ้านก็ร่วมกันจัดเตรียมสถานที่เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาค่ะ ซึ่งในวันนี้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเจ้าภาพในการสวดพระพิธรรมคืนแรก ด้านการช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของนายมนตรีนอกจากจะได้เงินจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะ หลวงตาสินทรัพย์ จรธรรมโมหรือว่าพระสิ้นคิดเจ้าวัดวัดบ่อน้ำพระอินทร์ได้ให้คณะศิษย์นำเงินช่วยเหลือเบื้องต้นจำนวน สองหมื่น บาทเนี่ยมอบให้กับนางยอยจิงโจ้มารดาของนายมนตรีเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายดำเนินการต่างๆค่ะนอกจากนี้หลวงตาสินทรัพย์ยังได้มอบเงินช่วยเหลือทั้งอุปกรณ์กู้ภัยอาหารและเครื่องดื่มสำหรับผู้ปฏิบัติงานค้นหาผู้สูญหายอีกด้วย ส่วนที่จังหวัดหนองบัวลำพูนนายเพทายจรกระโทกในอำเภอศรีบุญเรืองก็นำเจ้าหน้าที่เข้าเยี่ยมครอบครัวของแรงงานที่สูญหายสองคนก็คือนายเกียรติศักดิ์เหมาะเทวันอายุ สี่สิบเจ็ด ปีและนายลิขิตสุวรรณชาติอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นน้าหลาน นางหนุพาสเหมาะเทวันน้องสาวของนายกิติศักดิ์ก็บอกว่าพี่ชายเนี่ยไปทำงานที่กรุงเทพได้สิบกว่าปีแล้วล่าสุดนายกิติศักดิ์ก็ไปทำงานที่ ก่อสร้างที่ตึกแห่งนี้พร้อมกับภรรยาและลูกสาวซึ่งก็พบว่าทั้งสองคนเสียชีวิตแต่ทางครอบครัวก็ยังคงหวังว่านายกิติศักดิ์นั้นจะยังมีชีวิตอยู่ เช่นเดียวกับพ่อแม่ของนายลิขิตแรงงานที่สูญหายก็บอกว่าลูกไปทำงานก่อสร้างตามคำชักชวนของนายกิติศักดิ์ทำงานมากว่า สิบ ปีแล้วก็เริ่มทำงานตั้งแต่อายุ สิบหก ปีเพื่อหวังว่าจะมีเงินมาดูแลครอบครัวแล้วก็เก็บเงินสร้างบ้านให้กับพ่อแม่หลังพ่อป่วยด้วยโรคหัวใจ นะคะก็ต้องมารับภาระดูแลครอบครัวแทนตอนนี้ก็ยังมีความหวังว่าลูกนั้นยังมีชีวิตอยู่ค่ะ